สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ ที่ติดตาม ช่องของน้องแก้ม นะวันนี้ก็นำเสนอ สมเด็จคะแนน ที่ทันยุค สมเด็จพุทธาจารย์โต นะ อันนี้ก็นำมาสวยๆงามๆให้ท่านได้ชมกัน เป็น สมเด็จพิมพ์คะแนนนะเป็นพิมพ์ทรง ใหญ่ นะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะเป็นพิมพ์ใหญ่เรียกว่าพิมพ์ใหญ่นั่นแหละ เพราะว่าไม่มี ผ้าชายผ้าชายผ้าทิพย์ นะก็ เนี่ย ความสวยงามนะ แล้วก็มีคราบขาว ที่เกิดจากการงอกของอนาโคไนท์หรือว่าการงอกของฟอสซิลนะ การงอกเพราะว่าเป็นปูนเปลือกหอยนะเมื่อมีอายุร้อย มีอายุร้อยปี ร้อยปีขึ้นไปเนี่ย ปูนเปลือกหอยนี่ก็จะมีการงอกของตัวเองซ่อมแซมตัวเองขึ้นมา แล้วก็มีเนื้อหามวลสารมากมายนี่ก็เป็นเม็ดดำดำ นะเม็ดดำ เป็นแร่ น่าจะเป็นแร่เงินนะ แล้วก็จะมี นี่คือด้านข้างนะด้านข้างของ พระสมเด็จองค์นี้ สวยงามมากนี่คือคือด้านหลัง ก็เห็นมีคราบขาวๆมีเป็น ตกสะเก็ดเป็นเกล็ดเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า สมเด็จมีเปลือกนั่นแหละ เวลาที่เราส่องนี่เนื้อจัดจ้านสวยงามแล้วก็มีคราบ ไขมีคราบขาว แล้วก็มีการงอกของ เนื้อขึ้นมาบนผิว ที่สวยงามนี่ก็คือด้านข้าง การงอกของฟอสซิลขึ้นมาตามหลุมตามบ่อก็จะเป็นสีขาวนะ สีขาวด้านในก็มีการงอกของปูนเปลือกหอย เล็กมากจับไม่ค่อยถนัด <laughs> มีความเล็กมากจับไม่ค่อยถนัดนะ ก็อยากจะส่องกล้องลงกล้องให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะ วันนี้ก็จะให้ชมแบบว่าอย่างนี้ไปก่อน คราบมันเยิ้มนี่ก็คือเกิดจากการผสมของ การผสมของ น้ำมันต่างอิ้วนะ เป็นน้ำมันต่างอิ้วนะ ก็จะ เยิ้มมัน ทำให้เนื้อจัดจ้านหนุบหนึบนุ่ม นะ เพราะว่า พระองค์นี้ผ่านการใช้มาแบบโชคโชนมาก โชคโชนมาก นะเราก็จะเห็นได้ นะ ตัวขอบลึก พิมพ์ทรง คมลึกมาก เอาเป็นว่าองค์นี้ สวยงามอีกหนึ่งองค์ แล้วก็มาที่มาที่ไปก็ จะให้ เล่าที่มาที่ไปสักหน่อยนึง ว่าพระสมเด็จนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองดูนี่กรอบนี้นะโลโก้ที่มีพปล ภูมิพโลบรมราช บรมราชา นะก็คือ เป็น พระที่ประจำรัชกาลที่ เก้านะรัชกาลที่เก้า และก็เป็นกรอบเงินที่มีความ สวยงามวิจิตรศิลป์ มีการแกะงดงามวิจิตรศิลป์ ซึ่งเป็น ถ้าแกะสวยงามอย่างนี้ก็น่าจะเป็นช่างระดับช่างหลวงละ นะเพราะว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นของช่างหลวงเพราะว่า พระองค์นี้นี่เป็นของข้าราชการชั้นสูงที่ เป็นผู้พิพากษา ระดับผู้พิพากษาชั้นสูงนะ ซึ่งน้องชายของท่านได้แอบเอามา ปล่อยพอพี่ชายทราบข่าวก็รีบเก็บเข้าตู้เซฟไว้ <laughs> หลุดมาถึงบ้านนอกได้นะ เขานำมาห้าองค์ คนที่รับซื้อเขาก็ซื้อมาห้าองค์ รับเช่าต่อมา แล้วก็มาถึง บ้านนอกก็คือเป็นลูกชายของ ข้าราชการครูเกษียณเนี่ยนำมาให้พ่อ เสร็จแล้วพ่อก็ นำมา ให้บูชาในราคาที่ ไม่มากนะก็คือองค์ละ ห้าพัน แต่ถ้าว่า ห้าพัน แพงไหม สำหรับบ้านนอกแพงมาก แต่ว่าดูจากเนื้อหาพิมพ์ทรงแล้วดูจากซุ้ม ขององค์พระแล้วดูจากเนื้อของพระแล้วท่านว่าแพงไหม ไม่ได้แพงนะ <laughs> ราคาหลักพันเนี่ย ดูเอาก็แล้วกันนะให้ดู ให้ดูกันเอา เพราะว่า คนที่จะมีกรอบแบบนี้ได้เนี่ย เพราะว่ากรอบนี้ไม่ได้สามารถที่จะทำได้จะใครจะทำจะต้อง ใครจะทำกรอบที่มีโลโก้แบบนี้ก็ต้องขอพระราชทานก่อน ขอพระราชานุญาตก่อน ขออนุญาตก่อนไม่อย่างนั้นไปทำขึ้นมาเนี่ยผิดกฎหมายทันทีเลย ถือว่าแอบอ้าง เบื้องบนเลย นะ เพราะฉะนั้น จะมีไว้ครอบครองก็เฉพาะที่เป็น พูดง่ายๆว่าเฉพาะผู้ที่เป็นข้าราชการชั้นสูงเท่านั้น ถ้าเป็นสมัยก่อนเรียกว่าเจ้าขุนมูลนายที่อยู่ใกล้ เจ้าคุณที่อยู่ในใกล้ ในใกล้ ชิดกับพระราชาอยู่ใกล้ชิดกับ กษัตริย์เท่านั้นถึงจะมีไว้ครอบครองนะส่วนชั้นสูงเท่านั้นคนบ้านนอกหรือว่าชาวไร่ชาวนาอย่างเราเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะได้ครอบครอง หมดสิทธิ์ที่จะได้ครอบครองพระสมเด็จ นะ แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเพราะว่าพิมพ์คะแนนนี้เป็นพิมพ์ที่ มีน้อย ผลิตมาน้อยเพราะว่าเขาผลิตแค่หนึ่งร้อยก็มีหนึ่งองค์ หนึ่งพัน ห้าร้อยก็มีหนึ่งองค์แล้วก็ จัดเป็นหมวดหมู่หนึ่งพันองค์ก็มีหนึ่งองค์ คะแนนร้อยคะแนนพันคะแนนหมื่นนะ นะก็มีหลายแบบ แต่ว่าคะแนนร้อยนี่ ก็มีมีมากกว่าคะแนนพันนะคะแนนพันก็จะมี มากกว่าคะแนนหมื่น ส่วนคะแนนหมื่นนั้นก็ ก็จะมีน้อยหน่อยนะมีไม่กี่องค์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น พิมพ์คะแนนนี้จึงเป็นพิมพ์ที่หาชมได้ยาก พิมพ์คะแนนก็จะมีหลายหลากพิมพ์ก็คือตั้งแต่เป็นพิมพ์ปกโพบ้างเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์บ้างแต่องค์นี้เป็นพิมพ์ ทรง พระประธาน พิมพ์พิมพ์พิมพ์ทรงพระประธานที่มีลักษณะที่สวยงาม พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนั้นก็เป็น พุทธศิลป์พิมพ์ทรงสุโขทัยนะ นั่นคือลักษณะพุทธศิลป์ ที่มีตามซอกเราจะเห็นขาวๆนะ ตามซอกเราก็จะเห็นขาวๆเพราะว่ามันเกิดการงอกแล้วก็ คราบแป้ง รองพิมพ์ต่างๆก็ยังคงอยู่สมบูรณ์แบบ นะเรียกว่า ส่วนน้ำมันที่เยิ้มนั่นก็คือเป็นน้ำมันที่เยิ้มออกมากับเนื้อเนี่ยที่ทำให้เนื้อมันวาวเนี่ย นั่นก็คือ น้ำมันต่างอิ้วที่มีในมีส่วนผสมอยู่ในเนื้อองค์สมเด็จนะ ด้านบนด้านข้าง เห็นไหมสวยงาม ด้านล่างนี่รูด้านล่างเนี่ยการตัดด้านล่างนี่ก็ แท้แล้วนะ เนื้อจัดจ้านหนึบนุ่ม นวล น่าเรียกว่าน่ากินน่าทานเลยละ <laughs> สำหรับพระสมเด็จตรงนี้นะ นะอ่ะ ดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงมั่งก็ ติชมกันได้นะติชมกันได้แต่ว่าการทำขึ้นมานี้ไม่ได้ เป็นธุรกิจแต่ว่าเป็นการเพื่ออนุรักษ์และเป็นการ ศึกษาร่วมกัน เรียกว่ามีก็เก็บสะสมอย่างเดียวไม่เคย จำหน่ายนะไม่ใช่จำหน่ายก็มีไว้ใช้พุทธบารมี นะเอาไว้ใช้ประดับเอาไว้ใช้เพื่อ ส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นนะเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเท่านั้นเองนะ สะสมเพราะว่าชอบนะราคาเท่าไหร่ก็ ขึ้นชื่อว่าชอบแล้วก็สะสมหมดนะ พยายามเอาให้ได้ องค์นี้ก็ตามมานานอยู่เหมือนกันนะน่าจะสามเดือนสองเดือนกว่าๆ เกือบสามเดือน ด้วยกันนะองค์นี้ เรียกว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะได้นะเจ้าของเขาเนี่ยเรียกว่า ห้าก็จะไม่ปล่อยสิบก็จะไม่ปล่อยอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าแกชอบเล่นหวย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีเงินจ่ายค่าหวยเดี๋ยวก็คงมาเองอะแหละสุดท้ายก็มาจริงๆด้วย <laughs> อ่ะแล้วก็แกก็มีหนี้สินรุงรังเพราะเป็นข้าราชการเกษียณข้าราชการครูอะส่วนมากแล้วก็จะมีหนี้ต้องใช้สหกรณ์เขาเรื่อยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน สุดท้ายแล้วสิ่งที่แกสะสมไว้ก็ต้อง ผ่านมือมาถึงเรานะ อ่ะยังไงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้การติดตามแล้วก็ ติชมมาได้สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ ยอมรับได้ทุกอย่างนะ แต่สร้างสรรค์หรือไม่สร้างสรรค์ก็ขึ้นอยู่กับ ท่านทั้งหลายนะก็จะรับฟังเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อจำหน่าย ไม่ได้ทำเพื่อจำหน่ายแต่ทำเพื่อศึกษาเท่านั้นเองครับขอบคุณครับ